สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะพามาดูพิธีกรรม ขอพรจากเสาหลักเมือง
ไม่
ยังไงครับ
เจ้าพ่อเทพารักษ์
เจ้าพ่อเทพารักษ์
ชื่อพ่อขุนงามเมืองรักพ่อขุนเรืองอังวะ
ครับที่อยู่วัดพิพัฒน์มงคลอำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัยนะครับ
วัดพันล้าน
ครับผม
เรียกผมชอบเรียกว่าวัดพันล้าน
ครับผม
นะอันนี้สิ่งแรกที่เรามาวัดทุ่งเสลี่ยม เราจะต้องมาที่นี่ก่อนทุกครั้งก่อนจะไปจุดอื่นนะครับ เพราะท่านคือเทพารักษ์ท่านคือพ่อขุนก็แปลว่ากษัตริย์ของเมืองนี้นะครับ เป็นผู้ดูแลรักษาปกปักรักษาที่นี่นะครับ ดวงจิตดวงวิญญาณท่านยังอยู่ที่นี่ยังปกปักรักษาลูกหลานและอยู่ที่นี่นะครับอ่าเพราะฉะนั้นแล้วท่านเป็นคนมาเข้านิมิตหลวงพ่อเพื่อสร้างวัดนี้ขึ้นมา ซ้อนวัดเก่าสมัยโบราณนะครับ ซึ่งวัดเก่านี่เป็นวัดที่เจริญมากนะครับอ่ะเรามาไหว้กันก่อนนะครับผมอ่าปล่อยจิตปล่อยกายให้สงบนะครับ ปล่อยวางทุกอย่างนะครับ ทุกอย่างว่างเปล่านะครับ สาธุ สาธุ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมนมัสการเมข้าพเจ้าจะปรารถนาข้าจะไหว้พระศรีสันเพชรชูดายังกสิ่งใดขอจงประสิทธิเมจงทุกอันอัญเชิญหมอครูมาพันทุกสิ่งนานาโสทายะ โอมสีคเนสายานามาหา
โอมศรีคเนสายนามหา
โอมสีคเนสายานามาหา
โอมศรีคเนสายนามหา
โอมสีคเนสายานามาหา
โอมศรีคเนสายนามหา
โอ้ข้าแต่พระพิฆเนศวรผู้ศักดิ์สิทธิ์
โอข้าแต่พระพิฆเนศวรผู้ศักดิ์สิทธิ์
ผู้ทรงอิทธิฤทธิและปาฏิหาริย์
ผู้ทรงอิทธิฤทธิและปาฏิหาริย์
ตลอดทั้งปวงเทพไทยและเทวัน
ตลอดทั้งองค์เทพไทยและเทวัน
อีกทั้งฤาษีมุนีครูอาจารย์ที่สั่งสอน
อีกทั้งฤาษีมุนีครูอาจารย์ที่สั่งสอน
ที่สถิต
ที่สถิต
ยังปราสาท
ยังปราสาท
และวิมาน
และวิมาน
แดนฉิมพี
แดนฉิมพลี
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะขออัญเชิญครูบาที่ยายทั้งหลายเหล่านั้น
จะขออัญเชิญครูบาที่ยายทั้งหลายเหล่านั้น
และพ่อขุนงามเมืองพ่อขุนเรืองอังวะ
และพ่อขุนงามเมืองพ่อขุนเรืองอังวะ
มาประชุมกัน
มาประชุมกัน
ณสถานอันเป็นมงคลที่นี้ด้วยเถิด
ณสถานอันเป็นมงคลที่นี้ด้วยเถิด
อิมัสมิง
อิมัสมิง
อาราเม
อาราเม
อารักขะ
อารักขะ
เทวตาสุ
เทวตาสุ
ปมาเทนะ
ปมาเทนะ
ทวารตเยนะ
ทวารตเยนะ
กะตัง
กะตัง
สัพพัง
สัพพัง
อัปปลาทัง
อปราทัง
ธรรมะทเมพันเต
ธรรมะทเมพันเต
ทีคายุโก
ทีฆายุโก
สุขิโต
สุขิโต
นิทุโข
นิทุโข
อะเวโร
อเวโร
อะโลโค
อโรโค
อัพยาปัชโช
อัพยาปัชโช
อานิโค
อานิโค
โหมิ
โหมิ
สัพพทา
สัพพทา
ข้าพเจ้าบอกชื่อ
ข้าพเจ้า
นายสุเทพแก้วงู
แก้ว
ขอข มา
ขอขมา
ต่อองค์
ต่อองค์
พ่อขุนงามเมือง
พ่อขุนงามเมือง
พ่อขุนเรืองอังวะ
พ่อขุนเรืองอังวะ
และเทพารักษ์
และเทพารักษ์
ณสถานที่แห่งนี้
ณสถานที่แห่งนี้
วัดพิพัฒน์มงคล
วัดพิพัฒน์มงคล
เมืองเวียงหมอกแห่งนี้
เมืองเวียงหมอกแห่งนี้
และเจ้าพ่อหลักเมือง
และเจ้าพ่อหลักเมือง
หากข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกิน
หากข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกิน
อันเกิดจากกายวาจาใจ
อันเกิดจากกายวาจาใจ
ขอให้โปรด
ขอได้โปรด
อโหสิกรรม
อโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
และขอให้พวกข้าพเจ้า
และขอให้พวกข้าพเจ้า
ได้มีโอกาส
ได้มีโอกาส
กลับมาที่นี่อีก
กลับมาที่นี่อีก
ให้หมดทุกข์
ให้หมดทุกข์หมดโศก
หมดโศก โรคระบาด
โรคระบาด
โรคภัยต่างๆ
โรคภัยต่างๆให้เหลือกินเหลือใช้
ให้เหลือกินเหลือใช้ เหลือเก็บเหลือเฟือ
เหลือเก็บเหลือเฟือ
มีความสุขตลอดกาลเทิน
มีความสุขตลอดกาลเทอญ
ขอบารมีองค์พ่อขุนงามเมืองพ่อขุนเรืองวะ โปรดเมตตา วันนี้พาลูกหลานมากราบมาไหว้สาอีกครั้ง ขอท่านโปรดเมตตาเสด็จมารับคำวิงวอนจากข้าพวกข้าพเจ้า ณ วันนี้พวกข้าพเจ้าได้พร้อมเพรียงการน้อมถวายมะพร้าวและมะระกอ ขอให้ท่านทั้งสอง พ่อขุนทั้งสองโปรดเมตตามารับลูกหลาน คิดถึงอยากมากราบมาไหว้ ขอให้ท่านโปรดบันดาลโชคลาภให้แก่ทุกผู้ทุกนาม กลับไปแล้วมีโชคมีลาภอย่าได้ขาดสน อย่าได้ติดขัดทำการค้ากิจการใดให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง อยากได้เงินก็ได้เงิน อยากได้บริวารก็ได้บริวาร อยากได้โชคลาภก็จงมีโชคลาภอยากหมดทุกข์หมดโศก หมดหนี้หมดอุปสรรคปัญหาคดีความก็ขอให้หมด ให้มีแต่ความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองด้วยเธอ ด้วยบารมีของพ่อขุนงามเมือง พ่อขุนเรืองอังวะ และเทพารักษ์และเทพารักษ์วัดแห่งนี้ด้วยเถินสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกริยสากโตสิทธิเตโชยุจัง สิทธิราโภนิรันตรังสัพพสิทธิภวันตุเมไปปักข้างนอกทีหาที่ปักทีรถไม่ค่อยเดินหาที่ปัก
มีมีดินไหม
อ่า เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ คุณไตรเทพอยาก
ไม่เป็นไร
อ๋อ
อ๋อผมลูกไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อ่าคืออย่างนี้
อาจารย์อธิบายเล่าเลยดีกว่าครับ
ครับเวลาเรามาวัดแห่งนี้ต้องมาไหว้สององค์นี้ก่อนนะครับ เพราะท่านเป็นอดีตเจ้าเมืองเก่าที่นี่ ที่นี่คือเป็นเมืองเก่าสมัยยุคเวียงหมอกนะครับ อยู่ในยุคของพ่อขุนรามคำแหง ท่านคือหนึ่งในสามสามสหายนะ ที่อนุสาวรีย์ที่อนุสาวรีย์ของเชียงใหม่
ครับ
จะมีพ่อขุนรามแล้วพ่อขุนงามเมือง
ครับผม
แล้วก็พ่ออะไรนะ อีกองค์หนึ่งอ่ะพ่อขุนอะไรองค์หนึ่งอะนะครับอาจารย์จำไม่ได้นี่คือประวัติทางเหนือนะครับ
ครับ
แต่องค์ขวาเนี่ยตะกี้ที่เราไหว้กันสังเกตไหมท่านรู้สึกรอบนี้ดูดวงตาท่านอ่ะท่านรู้สึกท่านคิดถึง วันนี้พาลูกหลานกลับมานะครับเอ่อครั้งเมื่อครั้งก่อนนี้ที่พาคุณแม่มา คุณแม่บอกว่า คุณแม่มาตรงนี้นิดนึงมา มาเล่าให้ให้เขาฟังหน่อยนึง
อ่าย่าป้อมย่าป้อม
ยาป้อมยาป้อมมา
อ่า
ยาป้อมมา
เดี๋ยวน้องเอิร์ธไปนั่งข้างๆย่าด้วย
อ่า มานิดนึงอะให้ให้มาให้ท่านผู้ชมเขาได้ฟังนิดนึงนะ ของคุณไตรเทพอะมา ครั้งครั้งแรกที่คุณแม่ คุณแม่ป้อมอ่าคุณเรียกย่าป้อมนะ มาที่นี่
ก้อยก้อย
นะครับ
ใส่ตู้
มากับลูกสาวเองใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
แล้วก็อยากอยากกลับมาแต่ยังไม่เคยมาตรงนี้มาแค่บริเวณวัดเพราะมาของของที่ทำงานเขา
ข้าง
ค่ะค่ะ
นะครับ ก็พาแม่มาแม่ก็ชอบอยากมาอีก
ค่ะ
ก็ได้มากับอาจารย์อีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สองนะครับ
ค่ะ
อ่าเขาเท่ากับเคยมาแล้วสองครั้งนะครับ รวมที่มาเองด้วยไม่รวมครั้งนี้
ครับ
ตอนที่มากับอาจารย์ครั้งแรก ขณะที่เราไหว้อยู่ตรงนี้ แม่ป้อมบอกว่า มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะ
คือพอนั่งไหว้เสร็จแล้วมีความรู้สึกว่าหัวเอ่อท่านหัวเราะ
ท่านหัวเราะองค์ไหน
องค์นี้
องค์ด้านนี้นะ
ค่ะ
ครับ
อืม
ท่านหัวเราะแล้วท่านก็ความรู้สึกของเราอ่ะบอกว่าท่านน่ะคิดถึง
อืม คิดถึงท่านคิดถึง
อ่า แล้วอยู่ๆเรานั่งอยู่ก็น้ำตาไหลมาเอง
นะ
คือไม่ได้รู้ตัวอะไรอะน้ำตาไหลมาเองไม่ได้ไม่ได้คิดอะไร
อ่า นั่นคือความสัมพันธ์ในอดีตจำไว้นะเวลาเกิดเหตุการณ์นี้ให้เราดูที่จิตเรา จิตเรากระทบคือคือชาตินี้เราเกิดมาเป็นหน้าตาอย่างนี้ เกิดมาชาตินี้มาเจอท่านเป็นรูปปั้น
ครับ
ท่านมีดวงจิตนะครับและดวงจิตของเราดวงเก่าเคยรู้จักกันในสมัยชาติภพหนึ่งเคยเกิดด้วยกัน เคยได้รับใช้เลยเคยใกล้ชิดกันนะครับเป็นสัญญาเก่าก็เลยทำให้ร้องไห้น้ำตาไหลด้วยความคิดถึงศรัทธาอาจารย์ก็เคยเกิดอาการอย่างนี้นะครับ
ครับ
ตอนนั้นกลับแม่พระนางจามแม่เทวี
อืม ค่ะ
กับพระนางจามก็เลยทำให้รู้ว่าเวลาเกิดเหตุการณ์นี้ให้เราสำรวจจิตตัวเองว่า คืออะไร เราจะรู้คำตอบเป็นเป็นปัจจตังนะครับ แต่ที่บอกหัวเราะอ่าแล้วก็ท่านก็บอกว่าคิดถึง
คือเหมือนประมาณท่านหัวเราะในลำคออะค่ะเหมือนเราหัวเราะในลำคอในลำคออย่างเงี้ย
เออ เออ แล้วก็บอกว่าคิดถึงใช่ไหม
แล้วก็มีความรู้สึกว่าคิดถึงเราก็น้ำตาไหลเอง
อ่า เห็นไหม
ลูกสาวก็ถามว่าแม่เป็นไรไม่รู้ไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรเราไม่รู้ตัวเราไม่ได้เจ็บไม่ได้ปวดแม่ลูกก็นึกว่าเราเป็นไร
เหตุการณ์นี้แสดงว่าเคยเกิดที่นี่เมื่อครั้งนั้น
ครับ
นะครับ อันนี้คือสัญญาเก่าจะแต่เรายังเราเกิดใหม่ท่านยังไม่เกิดเท่านั้นเอง ท่านมีหน้าที่ปกปักรักษาที่นี่อยู่นะครับ เพื่อให้ความเจริญรุ่งรุ่งเรืองขึ้นมาเพราะท่านคงจะนับถือศาสนาพุทธยุคยุคก่อนหลวงพ่อบอกว่าที่เนี่ยเป็นวัดในพระพุทธศาสนาเมื่อ 800 กว่าปีก่อนที่เจริญรุ่งเรืองมาก น้องเอิร์กมาพร้อมกับยาป้อมอ่าน้องเอิร์กแล้วกลับไปว่าไง
น้องเอิร์กครั้งที่สองแล้วค่ะที่มาน่ะอาจารย์ครั้งที่สองถึงได้ถึงได้รู้ว่า
อ่า ครับ
อ๋อครั้งแรกที่มากับอาจารย์ยังยังไม่ยังไม่นั่น
ครั้งแรกที่มาตอนที่ย่านั่งน้ำตาไหลนี่เขายังไม่เป็นไร
ครับผม
อะยังไม่รู้อะไร
แล้วอีกครั้งมาก็คือวันที่ยกศาลหลักเมือง
อ่ายกศาลหลักเมือง เออ แล้วเป็นยังไง น้อง น้องเอิร์กน้องเอิร์กว่าไงนะเขาท่านองค์ไหนตามไป
ตื่น
องค์นี้รู้ได้ไงองค์นี้
คือกลับจาก
เข้ามาตรงนี้มามา
ตัวเล็กตัวเล็ก
นี่นะครับ เป็นความเป็นความเชื่อที่หลายคนไม่เชื่อต้องเชื่อ
ตัวเล็ก คือ ยกศาลหลักเมืองเสร็จแล้วกลับไปบ้านใช่ไหมคะ
อืม
ครับ
แล้วรุ่งขึ้นเขาบอกย่าย่าเมื่อวานเออเมื่อเมื่อหนูอ่ะเห็นเห็นองค์เนี้ยที่นั่งตรงเนี้ย
อืม
มาหาหนู
เออ มาหาหนู
แล้วท่านพูดว่าอะไรไม่ได้พูด
ท่านไปหาจริงเหรอ ท่านไปหายังไง
หนูไม่รู้แต่ว่าคือหนูตอนที่หนูรู้สึกอะองค์เนี้ยเขากระพริบตา
เวลาชี้อะชี้อย่างนี้ ให้ชี้อย่างนี้
อืม
เออ
องค์เนี้ยเขากระพริบตาค่ะ
นะ กับพริบตาตอนที่มาที่นี่
ตอนใช่ค่ะ ตอนที่มาที่นี่
อ่า เมื่อครั้ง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 ที่วันยกเสาหลักเมือง
ครั้งที่ครั้งที่ยกศาลนะคะแล้ว
แล้วสาม
ที่มา
แล้วกลับไปเขาบอกเขาเห็นไปเล่าว่าย่าย่าเหมือนเหมือนเขาฝันน่ะ
อ่าแล้วยังไง อืม
เหมือนเขาฝันแล้วรุ่งขึ้นเขาบอก
ฝันยังไงหนูเล่าสิลูกให้ยาเล่า
แค่ได้เห็นเฉยๆค่ะเขาบอก
จะให้เห็นเฉยๆเออแล้วท่านเห็นแล้วยังไง ยิ้มไหมหัวเราะไหม
หนูหนูไม่รู้สึกยังไงเลยค่ะ
เออ
อืม
เด็กยังไม่รู้จักเนาะทีหลังหนูหนูต้องสังเกตเอาแล้วหนูจะรู้คำตอบลูก อืมนี่นี่เห็นไหมแสดงว่าความผูกพันมันเกิดขึ้นจริงนะครับ น้องน้องเอิร์ธเป็นหลานของย่าป้อมนะครับ ก็แสดงว่าตามกันมา ตามกันมาแล้วมารอเกิดนะครับ แต่เราไม่เห็นเขาเท่านั้นเอง เออ นั่นแหละครับนะฮะ
ครับ
ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงเพราะฉะนั้นแล้วการมาไหว้วัดควรจะมาไหว้ที่นี่ก่อนหลายคนไม่รู้นะครับ
ครับ
องค์นี้แหละเทพารักษ์
ครับ
ที่คอยบอกหลวงพ่อ
ว่าจะต้องทำอะไรอะไร
ใช่ นี่แหละ มาเข้าสมาธิหลวงพ่อ มาเข้าตอนเช้าหลวงพ่อสวดตอนเช้าเสร็จแล้วก็มานั่งจะมาบอกว่าเดี๋ยววันนี้จะมีคนนั้นมาคนนี้มาวันวัดต้องต้องทำอย่างนี้ ตรงนี้อยู่ตรงนี้ตรงนี้ต้องสร้างอะไร
อาจารย์อยู่ๆแล้วเนี่ยวัดจะรุ่งเรืองโดย โดยหลวงพ่อเป็นไปไม่ได้
คือเป็นให้น้อย
เป็นได้น้อยโดยโดย
ถ้าถ้ามีเทวดาช่วยมหาศาลเลย
ครับ
จะจะสำเร็จขนาดนี้ได้ไวนะครับ ก็ต้องบอกว่าจะมีหลายวัดนะคุณไตรเทพที่เป็นแบบนี้
โอ้ยผมอันนี้นี่ผมเพิ่งไปเจอที่สระบุรีที่พญานาคมาเข้าฝัน
อ่าว่า
ว่าต้องสร้างอะไรอย่างนี้ สร้างพระหนึ่งร้อยเก้าร้อยแปดองค์
อืม
แล้วจะมีคนมาสร้างวัด
อ่านั่นแหละเดี๋ยวเขาจะดึงกันมาเองเอาลูกหลานที่เป็นพญานาคดึงกันมา
อ่า ครับ
ชาติภพที่สื่อกันน่ะ แล้วก็ท่านจะมานั่นแหละ
ครับ ครับก็เป็นเรื่องแปลกนะครับ
บารมี ใช่มีอย่างนี้เยอะหลวงพ่อเกษมวัดม่วงอ่างทองอำเภอวิเศษชัยชาญเหมือนกัน
ก็เช่นกัน
ใช่ ก็มาวัดล้าง หลวงพ่อบอกโหฉันเป็นพระธุดงค์จะเอาเงินไหนสร้าง
ครับ
นั่นแหละหลวงปู่ขาวหลวงปู่แดงก็เป็นพระพุทธรูปนี่แหละมาเข้านิมิตบอกหลวงพ่อมานี่
ครับ
อืม
เออ
เดี๋ยวจะช่วยสร้างให้
จะช่วยกันเดี๋ยวจะพาลูกหลานมาทำตามที่ท่านว่า
อ่า
ก็นั่นแหละถึงสร้างมาจากวัดล้างได้ขนาดนั้น
ครับผม คนคนที่มาช่วยที่วัดนี้ก็ผูกพันกันมาแต่อดีตชาติ
ก็ ถูกต้องครับจะต้องเคยสัมพันธ์กันชาติใดชาติหนึ่ง
ครับ
บอกเลยครับ แน่นอนครับ มันจะเป็นแบบนี้ปาฏิหาริย์มีจริงนะถ้าใครไม่เชื่อปาฏิหาริย์เนี่ย
ครับ
คุณต้องพิสูจน์ พิสูจน์ยังไง คุณต้องศรัทธาเชื่อมั่นกันก่อน
ครับ
ปาฏิหาริย์จะเกิด มันจะเกิดแบบลักษณะของเซนส์
ครับผม
ค่อยๆมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น
อาจารย์ถ้าเรามาไหว้เจ้าเจ้าเทวดาภูมิเทวดาเนี่ย เราจะขออะไร
ขอได้ทุกเรื่อง เพราะท่านเป็นกษัตริย์ใช่ไหม
อ่า
ขอทรัพย์ได้ไหม
ได้
เพราะท่านมีทรัพย์ถูกไหมเออ
อ่า
ขอบริวารก็ได้
อ๋อ อ๋อ มาขอได้ทุกขอขอบริวารขอลูกหลานขอ
ขอลูกก็ได้ ได้ ตรงนี้ขอได้ทั้งหลายเรื่องคนมีความสำเร็จต้องแก้
ขอเรื่อง ขอคดีความขออะไร
ได้หมดเลย คนมาแก้ที่นี่เยอะนะ อาจารย์บอกเลยตรงเนี้ยแก้
ดูสังเกตสังเกตได้จากมีดาบที่มาแก้บนนะมาถวาย
ครับมีของกินมีอะไรมาแก้กันเยอะอ่า
นี่ นี่นะครับ นี่นะครับ ถ้าไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เราดูของแก้บนเราก็รู้ว่า
มี เนี่ยฮะ
คนเขาบนด้วยอะไรนะครับ นี่ที่เห็นอยู่ในภาพนี้
เยอะนะนี่แค่ส่วนเดียวนะ มีของกินมีอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับหลายคนไม่รู้เพราะว่าตอนเนี้ยท่านเอามาไว้อยู่ด้านหลัง
ครับผม ครับผม ครับผมอ๋อนี่อยู่อยู่ด้านหลังวัด
นะครับอยู่ด้านอยู่ด้านหลังนะ
อาจารย์เขาตั้งตามตามหลักเดิมไหม
ถ้าตำหลักฮวงจุ้ยเนี่ยตรงเอ่อตรงนี้อยู่ที่ตำแหน่งที่เป็นอุปถัมภ์พอดีเลย
อ๋อ
ก็ถือว่าดีนะก็ก็ได้ท่านเป็นอุปถัมภ์อันนี้ด้วยความบังเอิญนะหลวงพ่อมันก็ไม่ได้รู้หรอกแต่ผมดูว่าเอออารามชั้นในเป็นรั้วพอดี
ครับผม ตอน อ๋อ ตอนแรกหลวงพ่ออาจจะสร้าง
สร้างตามที่ท่านบอกท่านจะขออยู่ตรงนั้นตรงนี้ก็ได้ แต่ผมมาดูฮวงจุ้ยให้ตรงนี้อยู่ตำแหน่งของอุปถัมภ์พอดี
อ่า ก็
ก็ท่านก็ต้องเป็นแบบช่วยดูแล
อุป ช่วยอุปถัมภ์วัด
ช่วยอุปถัมภ์วัดใช่
นี่นะครับก็คือเทพารักษ์เทวดา พ่อขุนอะไรนะ
พ่อขุนงามเมือง
พ่อขุนงามเมือง
และพ่อขุนเรืองอังวะครับ
นี่นะครับ เทวดาที่ช่วยหลวงพ่อพิพัฒน์มงคล
ครับ
ที่สร้างวัดพิพัฒน์มงคลนะครับ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาไหว้ที่นี่ อย่าลืม
ที่ก่อนตรงนี้ที่แรกเลย
ที่ก่อนเอาไหว้ตรงนี้ก่อนเลย
ไหว้ตรงนี้อันดับแรกเลย
มาขออนุญาตเข้าเมืองก่อน
ใช่คือขอก่อนเลยมาเหมือนเราเข้าบ้านผู้ใหญ่เจอผู้ใหญ่ว่าดีครับต้องคำนบผู้ใหญ่ก่อนถูกไหมเหมือนกันนั่นแหละครับ
ครับผม ครับผม ครับ
แต่ท่านมาอยู่ข้างหลังเท่านั้นเอง ถ้าท่านยังไม่รู้ก็ไหว้ไปก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยมาตรงนี้ก็ได้แต่อย่าลืมนะ
ครับ
ขออะไรก็สำเร็จ
ครับ อาจารย์ครับ คลิปที่อาจารย์พาพาลูกศิษย์ลูกหาหรือคนที่เคารพกันมา
ครับ
มาทางนี้อาจารย์จัดบ่อยยังไงครับ
จัดปีละหนึ่งครั้งก็คือทิปทิปชื่อเนี้ยพิธีตัดเคราะห์สะเดาะกรรมแก้ดวงชงเสริมดวงให้ปังตลอดปี อาจารย์จะจัดปีละหนึ่งครั้ง
หนึ่งครั้ง
ครับ แต่จะมีพิธีอื่นที่ปีละครั้งเหมือนกันอย่างแก้เด็กแท้งก็จะเป็นปลายปี
อ่า
นะครับอ่า
เดี๋ยวก่อนแต่ละปีเนี่ยอาจารย์จัดอะไรบ้างทั้งปีเนี่ยอ่ะเพื่อเพื่อ
อ่าครับเดี๋ยวนะอาจารย์ก้อย
อ่ะ อ่ะแต่ทั้งปีอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเผื่อเผื่ออาจารย์ไล่ผิดนะครับ
อ่า
อ่ะออกพรรษามาก่อน อันดับแรกเลย
เราเรานับจากออกพรรษาปีที่แล้ว
ใช่ครับจะจัดอย่างนี้ทุกครั้งเพราะเดี๋ยวเดือนจะหยุดแล้วเนี่ยหน้าร้อนจะหยุดแล้ว
อ่า อ่า อ่า
เดี๋ยวเอ่อเราจัดพิธีอะไรบ้างนะครับอาจารย์ก้อย
อาจารย์อาจารย์ก้อยเชิญนั่งข้างในเลยครับ
เชิญครับ
ค่ะ
คือหลังออกพรร
หลังออกพรรษาก่อนเราทำอะไรอาจารย์ก้อยอนุญาตให้เปิดคลิปอ่าเปิดเปิดแมสหน่อยครับ อ่า
สิ่งแรกที่เราจัดก็คือออกพรรษาก็คือ
ทอดกฐิน
ทอดกฐิน
อ๋อ
ทอดกฐินบวกพิธีเบิกทรัพย์พญานาค
เอ่อทอดกฐิน เราเราจะจัดพิธีเบิกทรัพย์พญานาคพร้อมด้วยทอดกฐิน
ครับ
ใช่
สามัคคีประจำปี
อ่า
เสร็จจากงานนี้จะเป็นแก้ดวงชง เอ้ยไม่ใช่ค่ะ
พิธีที่สอง
พิธีที่สองจะเป็นเสริมดวงให้ปังเปิดทรัพย์รับรับโชคใหญ่แก้เด็กทำแท้ง
คือ แก้เด็กทำแท้ง
อ่า
นี่ชื่อแก้เด็กแท้งโดยตรงเลย หรือส่ง
ครับ
หรือ
บุญให้พระบุรุษญาติพี่น้องคนที่รักที่เสียชีวิต
หรือส่งบุญให้กับคนที่เสียชีวิตไปแล้ว
อันนี้เราจัดประมาณที่ไหนวัดไหนไอ้แต่ถ้า
อันนี้จะเป็น
คนละ
ทริปที่สองเนี่ย จะเป็น ที่วัดโล่อ่างทอง
อ่า
จัดเดือนประมาณเดือนธันวาเพื่อที่เราจัดปลายปีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
อ่า ครับ
อืม
เดี๋ยวก็ทอดกฐินเนี่ยเราเวียนไปตามวัดต่างๆ หรือมีวัดขาประจำเรา
ไม่มีค่ะ เราก็เวียนไปตามวัด
เวียน อ่า
คือคือหมายถึงว่าพิธีแรกใช่ไหมพิธีแรกที่เราเอ่อทอดกฐินพร้อมเบิกทรัพย์พญานาค
อ่า อ่า
วัดเนี่ยเราก็จะมีกำหนดวัดด้วยแต่ว่าแต่
แต่ เราจะโจทย์ช่วงเข้าพรรษา ว่าปีนี้เราจะช่วงเข้าพรรษาว่าเราจะไปวัดไหน
ออก ออก ออกภาษาออกภาษา
ไม่ใช่เรากำหนดเพื่อไปทอดออกพรรษานี่
ออก
อ่าใช่
ค่ะ
แต่อาจารย์ต้องกำหนดในพรรษาอ่า
ใช่ อ่าอ่าใช่ใช่
ว่าทอดออกพรรษานี้จะไปทอดวัดไหนส่วนใหญ่จะเป็นวัดทางไหนครับอาจารย์
ใช่ครับ วัดทางไหนทางเหนือ
ขึ้นทางเหนือส่วนมากจะมาทางเหนือ
ส่วนใหญ่ทำ
ทางเหนือทางทางคืออย่างนี้เราจะไปวัดที่เราสัมผัสได้กับพญานาค
ครับ
เราต้องไปในสายสายยานเก่าสายบุญเก่าในอดีตชาติเคยมีบุญสัมพันธ์กัน
ครับผม ครับ ครับ
คือคืออาจารย์จะไปในสายของพ่อศรีสุโธ
ครับผม
นาคราช แล้วก็จริงๆไปได้ทุกสายนะ แล้วก็พ่อศรีสุวรรณนาคราชหรือคนทางฝั่งลาวเขาเรียกศรีสัตนาคราช
ครับ
องค์เดียวกันนะ
ครับ
องค์เนี้ยอาจารย์จะไปได้ทั้งสองสายนี้เลย ก็คือคือสนิทหน่อยนะการไปเปิดประตูโชคลาภขอขอทรัพย์พญานาคเนี่ยมันคือคลังสมบัติของระดับกษัตริย์
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเป็นลูกหลานกษัตริย์ไปขอถึงจะได้
ต้องได้ครับผม
ไป ได้เราต้องได้เพราะอาจารย์เคยเกิดอยู่กับท่าน
อ่ะ จากพิธีกรรมที่สองคือคือวัดโล่
ค่ะ
แก้เด็กทำแท้ง
วัดโล่ ครับแต่อ่า
แก้เด็กทำแท้งนี่จะไปจัดที่วัดโลอ่างทองที่สมเด็จโตจัดยามสามตานี่แหละครับเพราะ
ครับผม
โดยรอบนั้นเราจะทอดพระบาทสามัคคีกัน
ก็จะมีพระป่าด้วยจะมีติดบุญด้วยทุกครั้งนะครับ
ครับผม
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยสำคัญแก้เด็กทำแท้งใครที่แก้มาสารพัดที่แล้วไม่หลุด ไม่จบไม่ดีขึ้นไม่รู้สึกได้มากับอาจารย์ในพิธีนี้
เดี๋ยวสิ้นปีนี้เราจะตามไปดูพิธีกรรมนี้นะครับสิ้นปีต้องรออีกประมาณสี่ห้าเดือนไอ้หกเจ็ดเดือน
ครับ ครับ ครับนั่นแหละครับ
อ่ะ
ก็พิธีเนี้ยสำคัญเลยนะครับ
อ่ะ
ได้บุญกันเยอะแยะ
เสร็จ ในส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ แล้วหลังจากปีใหม่แล้วพิธีกรรมไหน
สองและที่สาม
เราก็จะมาตัดข้อสะเดาะกรรมแก้ดวงชงเสริมดวงให้ปังค่ะ
แก้ดวงชงสงเดิมให้ปัง
อันนี้เราจะจัดกันหลังตรุษจีนก็เออไม่ใช่หลังตรุษจีน
ใช่
หลังวันที่สามกุมภาเราก็จะกำหนดวัน
ครับผม เราจะจัดไม่ให้ตรงกับคนเยอะเท่าไหร่
ไม่ไม่ใช่ค่ะที่ที่กำหนดสามกุมภานี่คือเปลี่ยนนักกษัตริย์
คือคือดวงจีนจะเปลี่ยนวันที่สามกุมภาแล้วจะเปลี่ยนนักกษัตริย์ปี
อ๋อ อ่า เราจะจัดช่วงนั้นหลัง
ต้องจัดหลังจากวันที่สามแล้วเท่านั้น
หลังจากนั้น
ครับผม
ค่ะ
จัดก่อนไม่ได้
โอเค
ครับเป็นเป็นเคล็ด
โอเค อันนี้ก็คือทริปนี้ที่เราจัดนี้
ใช่ครับ
ค่ะ
จากทริปนี้แล้วเว้นว่างไปถึง
ก็จะมีงานไหว้ครูต่อ เพราะงานไหว้ครูเราจะจัดทุกเดือนสี่มันจะประมาณไปชนส่วนมากจะชนเดือนมีนา
ทุกปี
อ่า
หรือบางทีก็กุมภา
อ่าปีนี้เราจัดไปยัง
อ่าไม่กุมภาก็มีนา
ยังยัง
ยังค่ะปลายเดือนนี้
ไปวันกำหนดวันที่ให้ลูกศิษย์ลูกหายัง
อ่า
ครับ
ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ
วันที่อะไรนะ
วันวันที่เท่าไหร่ครับ
วันอาทิตย์ที่ 27 มีนาคมค่ะ
เอ่อจัดที่ไหนครับ
จัดที่กรุงเทพครับ
จัดที่กรุงเทพจรัญ 35 ค่ะ
จุดเลยตรงไหนเลยจรัญสามห้าเป็นวัดหรือเป็นบ้านใคร
ค่ะ
เป็นบ้านเป็นบ้าน
เป็นบ้านเป็นบ้าน
เป็นบ้านอาจารย์
ครับ เป็นบ้านส่วนตัว
ค่ะ
ครับ
ค่ะทีนี้เอ่อที่เราจัดเนี่ยพิธีงานไหว้ครูเนี่ยเราจะจัด
เป็นพื้นที่ส่วนตัว
เอ่อหนึ่งปีเราจัดหนึ่งครั้ง
ครับ
แล้วก็จำกัดคนเข้านะด้วยสถานการณ์ปัจจุบัน
อ่า
ครับ
ค่ะ
อ่า
คือเดี๋ยวก่อนนะ ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีเร็วๆเนี้ยเดี๋ยวเราจะมีจัดต่อก็คือพิธีราหูย้ายราศีตรงนี้เราจะต้องจัดพิธีบวงสรวงด้วยอาจารย์ก้อย
อ่า
ค่ะ
อ๋อ
คืออย่างนี้ ราหูย้ายราศีเนี่ยนะคะ เราจะไม่ได้มีกำหนดตายตัวว่าเดือนนั้นเดือนนี้ แต่จะกำหนดตายตัวคือ
กำหนดตามดวงดาวเหรอ
ตาม
ใช่
ตามดวงดาว
ดวงดาว ใช่
ราหูจะย้ายราศีทุกหนึ่งปีครึ่ง
ครับ
หนึ่งปีครึ่งเนี่ยก็คือเอ่อเราจะมาเจอกันหนึ่งปีครึ่ง แต่ทุกเก้าเดือนคือมันจะอยู่กลางราศีเราก็จัด
ครับผม
กลางราศี
จัดตอนย้ายราศีครั้งหนึ่งปีครึ่งใช่ไหม
อ่ะ
ครับ
แล้วก็กลางราศีคือเก้าเดือนครั้งหนึ่ง
เก้าเดือนครั้งหนึ่ง
คือคือตอนนี้คือเขาเรียกว่าราหูอยู่กลางราศีเราจะจัดในช่วงนั้นด้วย
ค่ะ
ครับผม อ่ะ อย่างกับราหูย้ายราศีเนี่ยเราจัดวันที่เท่าไหร่ระบุวันระบุวันกันยังครับ
รอบเนี้ยเออวันที่อะไรระบุแล้ว
เออเดี๋ยวนะคะ ราหูย้ายราศีรอบนี้จะเป็นช่วงปลายเดือนมีนา แต่ทีนี้ระบุวันน่าจะเป็นถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนาะก็จะเป็นวันอาทิตย์ที่ 17 เมษายน
สิบเจ็ดเมษายน
2565 อันนี้จะเป็นย้ายราศี
เดี๋ยว ไกลๆนั้นเดี๋ยวเราจะทำคลิปอีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะ
อาจารย์ครับ ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยผมติดตามข้อมูลข่าวสารของอาจารย์ได้ทางไหนครับ
ครับหนึ่งที่ช่อง YouTube เลยนะครับ ชื่อชมรมคนรักโหราศาสตร์ หรือ
ชมรมคำรักโหราศาสตร์นะครับ
ครับชมรมคนรักโหราศาสตร์
เข้า เข้าไปนะครับ เขาอธิบายละเอียดกว่าช่องผม ช่องผมนำไปสู่ช่องอาจารย์
ครับผม
โอเค แล้วทาง Facebook อ่ะ
Facebook ก็ชื่ออาจารย์พงศกรเปิดชะตาพลิกชีวิต
ครับผม
อันนี้เป็นเพจนะครับ คุณตรงหัวเพจจะมีรูปคุณชมพู่อาริยาที่อาจารย์ไปดูดวงให้ในรายการสามแซบครับผม
ครับ ครับถ้าผมจะติดต่อดูดวงกับอาจารย์ ใบไม้เบอร์โทรเลยสามพันบาทนะครับ
ศูนย์เก้า ครับผม ค่าดูครั้งละสามพันบาทเบอร์ศูนย์เก้าสองหกสองหกแปดเก้าสองสี่
ครับ อาจารย์ก้อยครับ ถ้าผมจะดูหมายเลขโทรศัพท์หมายเลขรถยนต์หมายเลขทะเบียนบ้านหมายเลขประจำปีเกิดประชาชนเบอร์โทรอาจารย์ครับ
092 ค่ะ 241 1928 092 241 1928 ค่ะ
ถ้าโดมถ้าโทรไม่ถ้าดูไม่แม่นนะครับ โทรมาด่าผมได้ <laughs> ไม่ต้องโทร แค่นี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ